บ อยู่กับผมโบสเตเวนใน Doraemon Story of Season นะครับผม เรากลับมา ต่อกันเลยครับผม อันนี้คือที่เราบันทึกเอาไว้เมื่อวันที่ 26 บอกเลยว่าห่างหายกันไปนานนานนานแสนนาน นานซะเหลือเกิน กับวันที่ 26 แล้วนะครับสำหรับ Doraemon Story of Season นะ มาดูกันเลยว่าเส้นทางการ ผจญภัยของเราจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมมา จำไม่ได้แล้วด้วยเล่นไปถึงไหน เอ้าวันนี้ฝนตก เป็นเวลาตีหนึ่งเหรอ อ๋อมีเมฆฝน มีเมฆฝน อ๋อ อันนี้เราเล่นถึงวันที่ 26 แล้วใช่ไหมอ๋อ ใช่ครับ เราต้องนอนนะผม
おやすみ。
เนื่องจากเราไปทำภารกิจมา โอเคเราตื่นมาอีกทีก็วันที่ 26 นั่นแหละครับ ในเวลา 6 โมง ลุกขึ้นมาแล้ว 6 โมง 1 นาที 2 นาที 3 นาทีวิ่งออกมา รดน้ำ มันมีวันอะไรมั่งลืมแล้วเนี่ยนะลืมจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวนะดูปฏิทินไอ้ไก่เรามีหัวใจขึ้น วัวเรามีหัวใจขึ้น ผู้คนในเมืองนี้อย่างละ2เอาปฏิทิน ใกล้จะถึง อ๋อ ใกล้จะถึงวันที่ 28 แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ไอ้ที่ดักจับ ทำไงนะลืม กดโอ โอ โอ จับ จุ๊บ ได้ผีเสื้อ จับผีเสื้อลายเมฆสีเหลืองได้แล้วในขนาด 44 นะผม เดี๋ยวนะ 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 เราต้องรดน้ำต้นไม้ ลดครั้งที่1 ลดครั้งที่2 โอ้โห สตรอเบอรี่เราเติบโตแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่ผมจะเอาไป ลงงานแข่งวันที่ เขาเรียกว่า 28 เนอะ 28 ที่มันจะถึงเนี่ย ผมจะเอาเนี้ยเอาไป บอกเลยว่าเรา ไม่ได้กลับมาเล่นอันนี้นานมากครับ เนื่องจากผมไปเกาะ ติดเกมเกรด B มาค่อนข้างจะเยอะ เรากลับมาเป็นเกมเกรด A ของเราบ้างดีกว่า เอ้ย เก็บรถ แล้วก็เดี๋ยวเก็บครับผม โอเค สวยงาม จากนั้นก็เก็บยาวๆ 1 ผล เก็บยาวตรงไหนเนี่ย เก็บแค่ผลเดียว เอ้า เรามีสตรอเบอรี่อยู่2แล้วเหรอ โอเค ไม่เป็นไร เอ้ย เดี๋ยว สตรอเบอรี่ ทำไมอันนั้นมันเป็นแค่ ครึ่งดาวเองอะ ก็ไม่เป็นไร เราก็จะเอาสตรอเบอรี่เนี่ยแหละลงแข่ง เรามั่นใจในสตรอเบอรี่ของเรา มันออกจะสวยงามเช้งกระเดะขนาดนี้ โอ้ย ผมชอบมากเลยสตรอเบอรี่ เห็นแล้วก็อยากจะเขมือบมันเข้าไป อยากจะกินกินเธอทั้งตัว ไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กิน จะกินคนเดียวนะฮะ นั่นคือสิ่งที่ผมปรารถนา เก็บแล้วเก็บ เก็บโดบิตุด <laughs> แล้วก็รดน้ำซ้ำ มันจะได้โตไวๆ พอเราเก็บผลผลิตออกมาแล้ว นี่ผมยังช่วยหมาไม่ได้เลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ผู้ชายคนนั้นไว้ก่อน แล้วเราค่อยไปคุยกับเขา เอ้ยเด็กน้อย ประตูบ้านเรานี่น่ากลัวนะ <laughs> ยังไม่ได้เปิดเลยนะ มันเปิดเองด้วย มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ว่าไปนั่น ว่าแล้วก็รดน้ำแป๊บหนึ่งนะ โอเค โอเคครับ ไป เริ่มกันต่อ เนื่องจากผมนั่งไม่ค่อยถนัด ลืมไปหมดแล้วว่าเล่นไปถึงไหนยังไงบ้างนะครับเนี่ย ไหนดูที่เรายังมี กุ๊กไก่อุ้ม แล้วก็วาง แล้วก็คุย เยี่ยมเยี่ยมไก่วันนี้เจ้าแข็งแรงดีนะ ใช่ เก็บ <laughs> ดูข้างใน มีอาหารไก่อยู่ทั้งหมด 43 หยิบออกมาแค่หนึ่งก็พอ เราเลี้ยงอยู่ตัวเดียว เอาอาหารไก่ใส่นี่ แล้ววิ่งออกไป สวัสดีท่านนายก เจ้าดีน่าสงสัย <laughs> เจอกันทีทีก็บอกว่าเราน่าสงสัย ไม่คิดจะทักคำอื่นบ้างหรือไง ไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรให้เขาน่าสงสัย โอ้โอ้โอ้ยคุยก่อน เยี่ยมเยี่ยมก็วันนี้แข็งแรงดีเนาะ ดันตูดดันตูดดันตูดตัวใหญ่ตัวใหญ่จริงๆโอเคปล่อย อันนี้คุยก่อน เยี่ยมเยี่ยมเปาวันนี้แข็งแรงดีนะ แล้วก็จับ ดันตูดดันตูดดันตูด แล้วก็ปล่อย โอเค จากนั้นก็เอา ข้าวออกมา หยิบออกมา2แล้วก็ใส่ตรงนี้แหละ 1 แล้วก็2 โอเค เลี้ยงไก่กับแกะ ให้มันอยู่ด้วยกันแค่นี้ แค่นั้นก่อน ม้าเรายังไม่มี โอเค ผมต้องไปทำอะไรบ้างเนี่ยวันนี้ ผมลืมไปหมดเลย ไม่ได้เข้ามานานนะ ลืมจริงๆนะ ไม่ได้โกหก ไม่ได้หลอกลวงประชาชนแต่อย่างใด พลังงานกายเราเหลือ 28 กับบ้านเลเวล 1 จำนวนไก่ 1/5 จำนวนวัวกับแกะ 1/5 โอ้ย พระเจ้า ฉันต้องไปทำอะไรบ้างเนี่ย ออกไปล่าหาของ เราต้องไปหาของป่าก่อน พี่มอน พี่มอน เป็นฤดูที่เหมาะแก่ ไม่ใช่ พี่มอนไม่ได้เสียงนี้ เป็นฤดูที่เหมาะแก่การเดินเล่นมากเลยนะ เป็นไงพี่มอนเสียงโคตรโคตรหล่อ โคตรเท่ เก็บหน่อไม้ไปขาย ไปกินแกงหน่อไม้ ผึ้งรู้ว่ารักได้แล้วครับผม แล้วไอ้ผึ้งตัวนี้ เท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ความไอ้นี่ของมันอะเท่าไหร่ ผมรู้ว่าเราจะได้ไอ้เนี่ยผึ้งเนี่ยต้องมีน้ำผึ้ง ไปให้ช่าง ช่างใช่ไหม ช่างทำไม้เนี่ย เขาจะทำรังผึ้งให้เรา ส่งของ 18 ผล 18 ดาว เอาส่งไปขาย ยังไม่ต้องกินหรอก อันนั้น ส่งไปขาย เอาส่งไปขาย แล้วจะส่งอะไรอีกไหม ไม่มีละ ส่งแค่นี้ อันนี้นี่ ส่งไปขาย แล้วที่เหลืออาหารวัวอาหารแค่ เราได้อะไรมา ปุ๋ยโตทันตาเห็น โอ้ ไม่ได้เข้ามานานบอกเลยว่า พระเจ้าฉันลืมไปหมดแล้ว ถ้าจะจำไม่ผิดมันจะมีหลายเหตุการณ์นะที่เรายัง เล่นแล้วยังทำไปไม่หมดนะครับผมน่าจะเยอะอยู่ถ้าผมจำไม่ผิด โอเคอันนี้ไปทางเมืองเอ้ยเรายังไม่หาเข้าเมืองเราต้องอยู่ในป่าเขาก่อนอยู่ในป่าดงดิบ เราต้องสำรวจหาแถวแถวนี้ไปก่อนนะฮะ ตอนนั้นก็จะไปเหมืองแร่ยังไม่เอาไม่เข้าเหมือง โอ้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 ชิซุกะจ๋าอรุณสวัสดิ์โนบิตะ ขึ้นมาบนเขาแต่เช้าเลยนะจ๊ะ ปอดคนด้วย เฮ้ชิซุกะเธอเธอเธอ โนบิตะจะทำอะไรเขาเธอฉันจะหลอกเธอเบ้ โอเครู้สึกว่าเราจะ เฮ้ยโอ้ยเจ้าแมลงเต่าทอง เก็บสมุนไพรเก็บหญ้าก่อน เฮ้ยผีเสื้อตัวเริ่มเลย มันสำคัญยิ่งกว่าหน่อไม้นะ ผีเสื้อหาง เพนนกยูงเหรอ โอเคครับหางนกยูงนะ เอ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นป่าวิดวิวยังไม่ไปป่าวิบวิวตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเอาของใส่ต้องไปป่าวิบวิว โอ้ยผมไม่ได้นั่ง เล่นเนี่ยนานนานนานมากแล้วนี่ไม่ได้จับเพย์สี่เลยตั้งแต่ผมทำงานที่ใหม่บอกเลยเวลามีน้อยมาก แต่ว่าโอกาสที่มันได้ตังก็เยอะขึ้นมากขึ้นเช่นด้วยเหมือนกันนะจับซะ จับเธอ เอ้าฉันจะจับฉันจะจับ มาสิมาสิมาสิมาจับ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 ผีเสื้อลายเมฆสีเหลืองโอ้โห มีอะไรให้ข้าจับอีกไหมอยากจับเหลือเกินไม่เอาไม่จับหิน จับหน่อไม้ จับนี่ด้วยแต่ต้องบอกเลยจะเป็นเกมที่ฉากนี่มัน สวยดีมันเหมือนดูการ์ตูนตอนตอนนึงอ่ะแล้วต้องบอกเลยว่าตอนเกมของอันเนี้ยยาวยาว น่าจะนานด้วยยาวไม่พอนานอีกฮะอันนี้ผมเล่นใน PS4 นะครับผมสำหรับ Doraemon Story of Season นะครับผมในคอมก็มีนะใน Nintendo Switch ก็มีในเครื่อง Wii ไม่มี แต่ว่ามีเกม Doraemon ที่เป็น Doraemon Wii นะครับผมที่เป็น เกมทอยลูกเต๋าแล้วก็ชื่อตรงตัวเลยครับเกม Doraemon Wii นะฮะ ก็ลองไปหาเล่นก็ได้ผมก็กำลังทำ Doraemon Wii EP ที่ 7 อยู่นะครับผม Doraemon EP ที่ 7 แล้วก็กำลังจะทำ EP พิเศษที่มันเกี่ยวกับการใช้ของครับผมมันจะใช้เพียงแค่ ของเล่นของไอเนี้ยของวิเศษ เอามาใช้นะตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมที่ผมเดินกลับมา ข้างบนนั้นก็ไปเป็นแค่ทางตกปลาฮะตอนนี้เราก็เดินเดินทั่วผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย ว่าผมต้องไปทำอะไรมั่ง ผมก็เลยกะว่าจะถืออันเนี้ยไว้เป็นอาวุธคู่กาย แล้วก็เดินไปไอ้นี่ไปทางไปป่าตัดฟืน โอเคครับเรามาทางคนตัดฟืนนะฮะ มาดูเผื่อจะมีแมลงนะครับเรามีผึ้งกับผึ้งรู้ว่ารัก จับผึ้งรู้ว่ารักมาได้แล้ว แล้วมีอะไรอีกนะอันนั้นไปทางแม่น้ำจอมแจมเดี๋ยวค่อยไปครับทางแม่น้ำเดี๋ยวเราค่อยไปเฮ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรอะเต่าทอง เต่าทองนี้จับยากนะต้องย่องเข้าไปหาเขาไม่งั้นจับไม่ได้เฮ้ยแมลงอะไรไม่รู้หวดเข้าให้ จับเข้าไปอีกหนึ่งได้แล้วครับ ตั๊กแตนโมตั๊กแตนโมฮะ ตั๊กแตนฮะ ไม่รู้ว่าตั๊กแตนไม่โมอะไรมาสงสัยโมหน้า จมูกคางปากลูกตา เฮ้ยที่พูดมานี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย เฮ้ยดอกไม้เก็บดอกไม้ ไม่ต้องให้ไอเขาบอกว่าดอกไม้นี่เอาไว้ ให้ฉันรู้สึกคุณ รู้สึก คุณพัตเตอร์จะใช้ไม้ป่าจากป่านี้นะแต่ก็ไม่เกี่ยวกับโนบิตะหรอกแล้วอะไรของเองวะแอน ยังงานอะต้องทำหลังจากนี้ต่างหาก ทำหลังเนี้ยแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไร นอนเล่นกันเหรอ เราจะไปทางแม่น้ำจ่อมแจมก่อนนะฮะอันนี้ทางไปทะเลสาบ ป๋อมแปม ผมมาวิ่งหาของเก็บของตอนนี้จะ เต็มเป่าแล้วมั้ง ไปทางแม่น้ำจอมแจม ผมวิ่งมาแล้วทางแม่น้ำจอมแจม แม่น้ำนี้ไอ้นี่ตรงนี้เป็นโขดหินนะ กลุ่มหินยุค แรกเริ่ม โอ้ย ผมไม่ได้เล่นไอ้พวกนี้นาน ต้องเหมือนตาต้องบอกก่อนว่าตาผมนี่แพ้แสงไปแล้วมันไม่ได้เป็นมาจากเล่นเกมอย่างเดียวนะครับผมทำงานวิ่งรถเนี่ยมันเลยทำให้ดวงตาผมแพ้แสงแล้วก็ทำให้ผมไม่สามารถที่จะนั่ง หรืออัดวิดีโองานอะไรเนี่ย โอ้ แบบว่าแบบเมื่อก่อนได้ บ่อยๆแล้วนะครับผม โอเค โหมดเดิมนี่แหละสบายตาที่สุดแล้ว ผมอัดเกมนี่ในภาพแบบบทภาพยนตร์นะครับแบบเราครับว่าให้มันมืดๆหน่อยอ้าวมันทางป่ากลมกิ้ง ทางป่านี้มันมีอะไรอ่ะวันนี้มีเมฆครึ้มนะแต่ไม่มีฝนตก ช่วงนี้ผมก็ อาจจะ มาบอกท่านผู้ชมว่าผมอาจจะ ลงคลิปไม่ได้ทุกวันเหมือนเมื่อก่อนผมอาจจะช่วงนี้ผมอาจจะหายไปช่วงหนึ่งเพราะเนื่องจาก ผมค่อนข้างที่จะ เพลียนะฮะเหนื่อยด้วย เพราะว่างานที่ทำเนี่ยมันค่อนข้างจะ เยอะกว่าแต่ก่อน แล้วก็ผมวิ่งแฟลตผมวิ่งวันละ2รอบแล้วก็ มันงานก็ค่อนข้างจะไอ้นี่ พอตัวอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ได้กุ้งนะครับ กุ้งบอตเตอร์น้ำจืดนะครับผม อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ผมไปหยิบแว่นมาใส่ช่วยนะครับ เนื่องจาก ตาผมแพ้แสงนี่มันตั้งแต่แบบวิ่งรถมันก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ มีการทำงานตอนช่วงกลางดึกกลางคืนช่วงหนึ่งที่ผมตัดต่อวิดีโอค่อนข้าง จะเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้ทำลงในนี้ <laughs> ทำลงอย่างอื่น เฮ้ยหมอ
いや。
สวัสดีโนบิตะคุง วันนี้ยังมีเวลาอีกเยอะ ส่วนงานวิจัย จะเริ่มต่อจากนี้แหละ เขาว่างั้นนะ เขาว่าจะเริ่มต่อจากนี้นะฮะ ไป นี่คือทะเลสาบนะครับผม ทะเลสาบบอมแบม ผมก็วิ่งไปวิ่งมาเนาะ ทะเลสาบนี่ก็มีปลานะครับผม แต่ว่า เรายังไม่ต้องการปลานี้ไปทาง นี่ครับทะเล เปลือกหอยเก็บสิครับ ผมก็วิ่งวิ่งวิ่งก็ดูเนี่ยจำไม่ได้แล้วนี่มีอะไร อันนี้มีถ้ำอะไม่บอกก็รู้ว่ามันเป็นถ้ำ วิ่งเลาะชายหาด เก็บครับ เจออะไรก็เก็บหมดอะ แล้วก็ไม่ค่อยเอาไปขาย บ้านเราอยู่ใกล้ๆ ไม่ห่าง ไม่ไกล เกินเอื้อม เกินอึดใจรอ อันนี้เราเคยสำรวจไปหมดแล้ว ส่วนพวกเด็กพวกนี้เราก็เคยเข้าไปคุยกันหมดแล้วฮะ สวัสดีวันนี้เป็นเอาอากาศที่อบอุ่น ไงจะไงโนบิตะ เวลาพระอาทิตย์ขึ้นสูงอย่างนี้ทะเลก็สะท้อนแสง แสบตาเลยเนาะ ใช่ แสบตามากเลย ไง สบายดีไหม ชื่อเคนนะฮะ โอ้โหโห ต้องบอกเลยว่าเกมพวกเนี้ย เป็นเกมเพลินๆ สบายๆ เล่นแล้วไม่ต้องแบบ อะไรมาก อุ้ย อุ้ย ชิซุกะ เอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้โนบิตะเก็บไว้เองเถอะจ้า ผมจะกดเก็บปลาดาว กระเป๋าเต็มแล้ว อะไร อะไรเต็ม เต็ม เต็มอะไร เฮ้ย เอ้ย เอาผีเสื้อให้ได้ไหม โอ้ เอ้ย เอาตัวนี้ว่ะ ครึ่งดาว ให้ไอเทม ปุ๊บ ให้ฉันเหรอ ขอบคุณนะจ๊ะ เพราะผมจะเก็บปลาดาว เฮ้ย ไม่ได้มีความจริงใจเลย หมายถึงตัวผมนะไม่ใช่โนบิตะ <laughs> ไม่มีอะไรโอ้ยฉันอยากจะได้ผลไม้เขย่า เก็บได้ไหม เก็บอีกได้ไหมเต็มเต็มเต็มอะไรเต็มทำไมเต็มเพื่ออะไรดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ ชิซุกะให้อีกอย่างหนึ่งเฮ้ย มันให้วันละครั้งน่าจะดี ไปหาพี่สาวของเราดีกว่า อยู่หรือเปล่าซีฟี่เนี่ย สวัสดีครับบุกยันห้องนอนแล้วครับไม่มีใครอยู่เลยออกมาเหมือนเดิมเฮ้ยเศร้าใจเราเก็บไอ้ลูกท้อนั้นไม่ได้ รู้สึกเหมือนจะท้อ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้เอ้ย6 โมงแล้วเราได้มา 5,300 นะครับผมฉันรับไว้มากขนาดนั้นไม่ไหวหรอกจ้า โอ้เห็นนะเธอรับได้แค่วันละครั้ง วันละครั้งครั้งละหน แล้วเราจะทำยังไง เราผมจะทำยังไงดี เราจะทำยังไงดีเก็บเปลือกหอยก่อนเอ้ยเก็บปลาดาวไปก่อนพูดผิดพูดผิดเฮ้ยตอนนี้เริ่มมืดแล้วครับผมวันวันหนึ่งนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมเนี่ยวิ่งเล่นอย่างเดียวเลยนะอันเนี้ยคลิปเนี้ย วิ่งอย่างเดียวฮะ วิ่งไว้ก่อน แล้วอย่างอื่นค่อยว่ากัน ไปทาง อีกฝั่งหนึ่ง มีใครอยู่ไหมไม่เหมือนไม่มันจะไม่มีใครเลยเฮ้ยคุณคนนั้นนะเอาไอเทมผมไป ขอบใจเนาะรับไว้ละ โอเคดีมากไปครับผมจะไปเอา ลูกบ๊วย มันน่าจะเป็นลูกบ๊วยแหละ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าคิดเอาเองว่าน่าจะเป็นลูกบ๊วย ผมเขาอุตส่าห์ไปเขย่ามาแล้ว ผมต้องได้สิ่งที่ผมต้องการ เขย่า เก็บมาเก็บมาเก็บมา แล้วเราก็เอาของไปใส่ รู้สึกจะเจอบางอย่างจะเก็บได้ไหม เหมือนจะไม่ได้แล้วนะ นั่นไงกระเป๋าเต็มเราไม่สามารถจับแมลงนั้นได้ โอ้ยเสียใจร้องไห้หนักมาก <sighs> ทำไมกระเป๋าเต็มด้วย วิ่งไปแล้วโนบิตะ4 คูณ 50 ล้านเมตรโอ้โห50 ล้านเมตรโนบิตะบอก ให้คุณมาได้วิ่งเถอะครับ ไปทางร้านเขียวอาจีวิ่งสู่มุ่งหน้าร้านเขียวอาจีแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วครับตอนนี้โนบิตะเลี้ยวซ้ายแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้โหจ้ำเอาเราด้วยขาสั้นๆไปยังทางฟาร์มไลออนนะผมตอนนี้วิ่งกลับมาที่ฟาร์มตัวเองแล้วเปิดใส่หน้าของแล้วครับตอนนี้เปียวหยิบเห็ดออกมา วิ่งไปแล้วยิงผ่านหญ้าวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งมาที่เรามาวิ่งจะวิ่งเข้าไปโอ้โหถึงที่ใส่ของ มันเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย โอเคครับเสาใส่ต้นหญ้าเข้าไปใส่ผีเสื้อลงไปแล้วใส่หน่อไม้ซุปแกงหน่อไม้ เอาผีเสื้อไปอีก2ตัวเอาปลาดาวลงไปอีก3แล้วก็เอาผึ้งไปอีก1ผึ้งรู้ว่ารักนะครับแล้วก็แตนจ๋า อ่ะแล้วลงไป กุ้งล็อบเตอร์ ก็จะล็อบ จะรับเอาใส่เข้าไปเอาใส่เข้าไปเปลือกหอยเอาไปอีกเอาใส่เข้าไปอีกเอาใส่เข้าไปอีกอีกนิดอีกนิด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 ไม่มีแล้ว เฮ้ย ไม่ได้เล่น Doraemon นานนานมาก Doraemon ส่งไปให้หมด อย่าให้เหลือ ตอนนี้2 ทุ่มแล้วเราจะไปทำการตกปลากันนะฮะ ตกปลายามดึก ผมอยากจะรู้ว่าถ้าผมไปตกที่ทะเลสาบเนี่ยผมจะได้ปลาอะไรยามดึก ผมจำไม่ได้นะ ผมจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ผมจะไปตกตรงนี้ละ ลำธารตรงเนี้ย ผมจะไปตก ตรงทะเล หน้าบ้านคุณซีฟี่เลยครับผม ซีฟี่แผงสีเขียว อันนั้นทิฟฟี่ สวัสดีครับ คุณพี่สาว อุ่นขึ้นมาแล้วเนาะ เป็นฤดูตกปลา <laughs> ได้สะดวก เป็นฤดูที่ตกปลาได้สะดวกเลยนะ สำลักน้ำลายครับ ต้องหยุด แล้วก็เป็นการอ่านที่ติดขัดมากเลย เนื่องจากเราเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศมานานนะ ไม่จริงครับ อยู่แค่นี้แหละ ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ ฉันไม่ได้ไปไหนไกล ฉันไม่อยู่ ที่เดิม ของฉันตรงนี้ไม่เคยมีผู้ใด จนความรักจะเข้ามาเมื่อยหลังเหลือเกิน เฮ้ย ปลานี่ เอา ขึ้นมา ขึ้นมา เฮ้ย นี่มันปลาหมึกยักษ์ นี่ยักษ์แล้วเหรอ โนบิตะ มันก็ไม่ได้ยักษ์เท่าไหร่นะ ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กและยักษ์ใหญ่ <laughs> โอเค เอาละครับผม ตอนนี้โนบิตะก็ได้ทำการตกปลา แล้วเขาก็กำลังจดจ่อ เฮ้ย ปลามาแล้ว เอ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จริงๆนะเนี่ย แต่ใหญ่ไม่มาก ใหญ่ขนาดกลาง อ้าว ก็ยังคงได้หมึกครับผม อ่ะ วันนี้เราจะกินหมึกย่างนะครับ โอเคครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ กรุณาทำทางด้านซ้ายนะครับผม เตาย่างเตรียมทางด้านขวานะฮะ แล้วก็โนบิตะจะอยู่ตรงกลางนะครับ ที่เอาปลาหมึกมาสองข้างทาง คนทำน้ำจิ้มพร้อมไหม พร้อมครับ คนย่างพร้อมไหม พร้อมครับ คนกินพร้อมไหม พร้อมครับ พูดแล้วก็หิว ว่าไปนั่น ตอนนี้เรากำลังทำการตกปลาอยู่นะครับ ณ ตอนนี้ หลายคนบอกไม่ดู ไม่บอกก็รู้พี่ว่าตกปลาอยู่ พี่นี่พูดอะไรไม่รู้ พูดมาก <laughs> ปลาตัวกระจิ๋วหลิวว่ายเข้ามาแล้ว มันคือปลาชนิดใด คือปลาชนิดไหน เอ้า ตกครับ สิ่งที่ได้ก็คือ นั่นครับ ปลาหมึกกล้วย มีแต่ปลาหมึกไหนกล้วยอะ ไม่เห็นเลย <laughs> มันชื่อปลาหมึกครับผม อ๋อ ขอโทษทีครับผม ผมเข้าใจผิดไปแล้ว มันสามารถที่จะทำการดึงเบ็ดได้นะ แต่เราก็ยังไม่ดึงเบ็ดนะฮะ ทำไมคุณถึงไม่ดึงเบ็ดล่ะครับ เพราะมันยังไม่มีปลาเข้ามากินครับเลยยังไม่ดึงเบ็ดนะฮะ ตอนนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ แต่เวลาจริงของปัจจุบันนี้เพียงแค่5โมงกว่าๆเท่านั้นนะฮะ รอ รอไป รอ รอแล้ว รอเล่า รอซ้ำ รอซาก รอ ได้แต่รอ รอ รอ ก็ไม่มีวี่แวว พอครับ เราต้องพอแล้วจริงๆเพราะกำลังจะ5 ทุ่มแล้ว กลับบ้านนอนดีกว่า นี่นะ เขาปิดไฟนอนแล้วด้วย เฮ้ย เมื่อกี้เขาปิดไฟนอนแล้ว ลองไหม ลองคุยไหม ถ้าจะหลับอยู่ไม่กลัวดีกว่า เมื่อกี้เขาปิดไฟแล้วนะครับ แล้วทำไมเราเดินเข้ามาเป็นแสงสว่างดูดิ เจ้าผิดกฎธรรมชาติ แปลว่าข้างในเขาอาจจะมีสารเรืองแสงนะฮะ ทำให้เราสามารถมองเห็นภายในสู่ภายนอก โอเค เราก็ควรที่จะกลับบ้านกันบ้างแล้วนะครับ เราก็ไม่ควรที่จะมาวิ่งเล่นทะเลถลายถลายแถวๆนี้นะฮะ ตอนนี้ยอดเงินผมมีอยู่เท่าไหร่ผมก็ลืมไปเลย อยู่ที่ 17,976 บาทนะครับผม มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ ฮะ ตอนนี้อยู่ที่ 10,000 มีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะ 17,976 บาท มีใครให้เยอะกว่านี้ไหมฮะ ให้เยอะกว่าครับ คือพรุ่งนี้ใช่ไหม ได้ โอ้วิ่งชนหิน ผมต้องอัปเกรดพวกของพวกเนี้ยมาทำฟาร์มของเราเรื่อยๆ ใส่ปลาหมึกไป แล้วก็เอาหมึกไปอีกหนึ่ง เอาหมึกนี้ไป โอ้ พูดถึงเราไปซื้อปลาหมึกกินดีกว่า โอเคครับ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะชอบกับคลิปนี้นะครับ สำหรับ Doraemon Story of Season นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมกำลังจะทำ Doraemon Wii EP ที่ 7 นะครับ เป็นตอนที่ 7 แล้วก็โดราเอมอนเป็นตอนพิเศษที่เป็นการแข่งขัน อ้าว หลายคนก็อาจจะ รอดูอยู่ก็สามารถติดตามรับดูรับชมได้ที่ช่อง boat devilundead นะครับผม ส่วนวันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า เดทอยู่บาย สวัสดีครับโนบิตะเองเป็นไรอ่ะ เครื่องมันร้อน โอเคครับ ไว้พบใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ